นายกเร่งสูบข้าม นี่เป็นน้ำเจ้าพระยาอย่างนี้ใช่ไหม เอ๊ะแล้วเมื่อกี้ดูระดับน้ำแต่ก่อนที่ผ่านมามันท่วมหมดใช่ไหม เข้าน้ำ ไป
อันนี้เป็นแม่น้ำน้อยครับ
แม่น้ำน้อย แม่น้ำน้อยทำไมน้ำไม่น้อยเลยล่ะ ไม่ไม่ได้หมายถึงนะ ต้องคอยกัน ต่อไปใช่ไหมถ้าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยามาจากข้างบนมันก็เลยไปไม่ได้เลย ใครที่ยังไม่อยู่กับบัตรประกันสังคมรีบสมัครมาเด้อ เออนะ ได้เรียนซื้อป่ะเนี่ย ไปป่ะ เรียนอยู่ป่ะ ไปเรียนนะลูก เรียนให้จบให้มีงานทำนะเข้าใจป่ะเราสร้างงานเยอะแยะมันต้องทำสองอย่างนะ ถ้าทำให้ให้เราแข็งแรงขึ้นมีรายได้มากขึ้นเราก็ต้องสร้างอาชีพใหม่ตรงนี้เราทำ อี อี ซี ทำอะไรเยอะเรียนอะไรที่มัน มีงานทำเด้อ ได้ อายุเท่าไหร่เด้อ แปดสิบสองแล้ว โอ้ย อายุเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสองมาดูแล้วกัน จับมือหน่อยครับ มาให้กำลังใจ เราจะเร่งรัดให้มีการเขาเรียกคอยน้ำไปเรื่อยๆ เพราะน้ำถ้าน้ำในส่วนกลางคือแม่น้ำยาสูงแบบนี้นะ น้ำมันไม่ค่อยไป มันก็ทนมาทางนี้ไง นะก็รู้ว่าความคาดหวังของเรานะนายกก็เจ็บปวดนะ ของเราเดือดร้อนก็เจ็บปวดไม่ได้ทำเพื่ออะไรที่ เดี๋ยวก็ลง โอ้ ว่ายน้ำเป็นป่ะ ต้องว่ายน้ำเป็นทุกคน นี่คือของเราเดือดร้อนด้วยกันนายกถึงจะไม่อยู่ตรงนี้นายกก็เดือดร้อน เพราะมันท่วมทุกแถว ใช่ไหม อะไรนะ อะไรที่เป็นระเบียบเนี่ยเราเร่งอยู่แล้วตอนนี้ไม่เป็นไรที่ดูเพิ่มเติมนะ ที่บ้านป่ะ
ที่บ้านค่ะ
ปลูกเองเหรอ
ท่าช้าง
ให้ลำตีดิเดี๋ยวแบ่งกัน เดี๋ยวแบ่งกัน
ลุงตู่คะขออนุญาตเซลฟี่ค่ะลุงตู่ค่ะ
ลุงตู่เอา
หนูเข้าด้วยค่ะแม่หนูบอกให้ลุงตู่สู้ๆนะคะ
สู้ๆค่ะคุณหนู
ถอยตามเลยครับถอยตามเลยถอยตามเลย
ให้กำลังใจลุงตู่เต็มที่ค่ะ
เอาเวลาที่เรา
ด้านหน้าด้านหลังได้ไหมถ่ายได้ไหม
ในเวลา
ถ่ายได้ไหมถ่ายได้อยู่นะ
เรื่องนี้คิดว่าไง
โอเคครับขยับตามครับขยับตามมาก่อนเดี๋ยวได้กว้างๆขยับตามมาก่อนขยับมาขยับมา
ว่า ไหนนะ เอาได้ หน้าชุมชนครับตายเยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็มีเรามีเงินชดเชยอยู่แล้วตามระเบียบเร่งเร่งจัดการนะ
รักลุง
ดีเหรอ
รักลุง รักลุง
โอ้ยตกใจ
รักแม่
โอ้ยโทษ
รักแม่รักแม่
รักเหมือนกัน
ขยับ
เราต้องรักทุกคนอยู่แล้วไม่มีแบ่ง
ครับขออนุญาตขึ้นรถเลยครับที่จะขึ้นรถขึ้นรถเลยครับพอแล้วครับขอบคุณมากครับเชิญครับ
ยา
ที่จะขึ้นรถขึ้นรถก่อน
เหลือต้น ดูแล
โอเคครับขอบคุณมากครับ
แล้วท่วมไหมน้ำ
ใครขึ้นรถบ้าง
ไม่ทันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมีถามว่าทำไม
หนึ่งสองสาม
มีป่ะมีไม้ป่ะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ นี้มาด้วย
ใช่ครับส่วนใหญ่เจ้าพระยา
กว้างนิดนึงได้ไหมเปิดกว้าง
แต่นี่มันกลับไปบ้างยัง
ครับถอยหลังมาหน่อยครับ
บนถนนนะมันกลับไปบ้างยัง
เมื่อกี้มากลับแล้วครับ
กลับแล้วนะเพราะรอยมันน่าจะท่วมตรงนี้มันต่ำกว่าตรงนี้ สู้ตาย
กระทรวงแรงงานก็เรื่องครับ
ก
กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ทำต่อให้ดีตรงงานทำดีอยู่แล้ว เออ การว่าวิธีการให้
ระวังนะครับระวังชนกันเอง
ผมพัฒนา อะไร กรมพัฒนาฝีมือเออผมสำคัญนะเว้ย ต้องสร้างความติดต่อเชื่อมโยงต่างประเทศเขาต้องการแรงงานฝีมือนะเข้าใจป่ะ คนไทยอยากไปทำงานตรงนี้เยอะขึ้น ดี เอส ดี ดี เอส ดี
ขอยาวขยาวเลยครับ
ท่านคะ
นะ
ลำบากที่สุดเลยค่ะปีนี้ทั้งบ้านทั้งร้านค้าเนี่ยจมหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวดูแลมีงบเยียวยาอะไรก็อาจจะอาจจะเรียกว่าพอบรรเทาได้บ้างเนาะอันนี้ต้องเข้าใจว่าสาเหตุมันท่วมจากอะไรเข้าใจไหม
เก็บไม่ทันค่ะขอซ้อนขอซ้อนกันพังหมดเลยค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขาสวัสดีครับตำรวจ
สวัสดีค่ะ
นี่มีการช่วยเหลือ
ลำบากที่สุด
เออรู้รู้
ปีผ่านมาเนี่ย
เราจะลืมว่าสิบหกปีที่ผ่านมาอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปบ้างสภาพอากาศฝนปริมาณฝนใช่ไหมแต่เราก็จะดูแลอยู่
ค่ะท่านขอบคุณมากค่ะท่าน
ขอบคุณครับพี่สื่อถอยนิดนึงนะพี่สื่อนะ
ให้กำลังใจนายก
ใครบอกใครบอก
นายกที่บ้านถึงนี่เลยค่ะนายกช่วยด้วยนะคะถึง
เออ
เลยค่ะลำบากมากเลยค่ะ
เขากำลังทอยน้ำออกจากข้างบน
แล้วหนูมีคนแก่ติดเตียงหนูลำบากบ้านชั้นเดียว
เฮ้ยคนเตรียมไปรับออกมา ครับออกมาครับเดี๋ยวคนไปรับมา
ขยับครับขยับ
สื่อระวังเด็กนะระวังเด็กข้างๆนะครับพี่
ขอบคุณมากๆนะ เดี๋ยวจะเร่งแก้ปัญหาให้ได้เร็วที่สุดนะ
ใครอยู่ตรงนี้
อย่าเป็นบินเลย
เนี่ยมันบอกว่าสวยงามไม่ได้ดูเรียนมาถึงเป๊ะเลย เป๊ะหลังไม่ใหญ่เลยนี่ที่เหนือเลย น้ำใหญ่นะเจ้าพระยามานี่มานี่แล้วเหนือตีเข้ามา
สองสาม อีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม ครับขอบคุณครับ
ออกด้านข้างเดี๋ยวเดี๋ยวให้สื่อเดี๋ยวให้สื่อออก